สวัสดีครับ ถ้าจะพูดถึงบันไดช่างในสมัยนี้นะครับ ก็ต้องสูงสูงยาวๆ ใหญ่ ๆ ถึงจะคุ้มใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับผมมีบันไดในรูปแบบใหม่จะมาแนะนำครับ ที่มีความสูงเกือบ ห้า เมตรนะฮะ แต่ว่าเล็กและพับได้สั้นครับ ที่คุ้มยิ่งกว่าคล่องตัวยิ่งขึ้นครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ง่ายดายต่อการพกพาไปในที่ต่างๆครับ รถเก๋งคันเล็กๆนะครับยังใส่ได้ครับ บันไดตามท้องตลาดทั่วไปนะครับจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับสำหรับบ้านใครนะครับที่มีชั้นลอยหรือเพดานสูงเกินกว่า สาม เมตรนะครับแน่นอนไม่สามารถใช้บันไดตามท้องตลาดทั่วไปได้ครับ แต่วันนี้นะครับ Easy Tools ของเรานะฮะขอแนะนำบันไดอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับชื่อรุ่นว่า สี่คูณสี่ ครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า สี่คูณสี่ เนี่ยจะมีความพิเศษกว่าบันไดรุ่นก่อนๆหรือบันไดตามท้องตลาดอย่างไรบ้างครับที่ชื่อรุ่น สี่คูณสี่ นะครับเพราะว่ามีทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับ หนึ่ง ชั้นมี สี่ ขั้นนะครับรวมแล้วเนี่ยสิบหก ขั้นนะครับซึ่งกางออกอย่างเต็มที่แล้วนะครับจะให้ความสูงได้ถึง สี่จุดหกแปด เมตรเลยทีเดียวครับซึ่งความสูงนี้นะครับเพียงพอนะครับเอาอยู่สำหรับรูปแบบงานที่สูงทุกงานแน่นอนครับที่เด็ดยิ่งกว่าก็คือสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นทรง A ทรง I ทรง L ทรง Y ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวาง ทรง M ทรง U ซึ่งเจ้าทรงนี้สามารถทำเป็นนั่งร้านได้เลยนะครับ แถมแผ่นเหล็กเสริมสำหรับทำนั่งร้านให้ด้วยนะ เรื่องความปลอดภัยทนทานแข็งแรงไม่ต้องกังวลครับ เพราะบันได Easy Tools รุ่น สี่คูณสี่ ผลิตจากอลูมิเนียมได้รับมาตรฐาน อี เอ็น หนึ่งสามหนึ่ง เพิ่มความทนทานด้วยเคลือบสีดำกันสนิม ที่มีขายเฉพาะที่ Easy Tools เท่านั้น ความกว้างบันได สามสิบหก เซนติเมตร ยืนได้อย่างมั่นคงและมั่นใจครับ สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยครับ แข็งแรงมากๆครับ เสริมฐานอลูมิเนียมพร้อมยางกันลื่นทั้งสองด้านของบันไดเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานด้วยครับ ตัวล็อกทั้ง สี่ ชิ้นของเราจะเป็นระบบล็อก สอง ชั้น ซึ่งต้องทำการปลดล็อกทั้งสองด้านพร้อมกันจึงจะสามารถปรับรูปแบบของบันไดได้ครับ ถ้าเลิกใช้งานก็สามารถพับเก็บได้เหลือแค่นี้เองครับ น้ำหนักก็แค่ สิบสอง กิโลกรัม จะเก็บในซอกเล็กๆ หรือห้องเก็บของก็สะดวก ที่สำคัญผมบอกเลยว่าไม่เหมือนใครแน่ๆ พอพับเก็บแล้วเนี่ยสามารถใส่ในรถเก๋งได้เลยครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดเก็บหรือนำไปใช้นอกสถานที่เลยครับ สนใจทักมาเลยนะครับ เพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ และยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ